ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ เพลงนี้ได้สร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการเพลงไทยนะคะ เรามีการแจ้งเกิดเด็กหนุ่มหน้าตาดี
อืม
สาม คน
ครับผม
ร้องเพลงก็ดี เต้นก็ดี
หน้าตาก็ดีอีก
ถูกต้อง
เสียงก็ดี
ใช่ค่ะ เขาคือเจ้าของปรากฏการณ์บอยแบนด์ตลอดกาลนั่นคือ D2B นั่นเอง สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
บ โอ้โห
ั บ
สวัสดีฮะ
เปิดเผยเพลงและเปิดเผยโฉมหน้า
ครับ
อืม
เวลาผ่านไปไม่ได้ทำร้ายน้องพี่เลยนะคะ
ไม่ทำร้ายผิวหน้าพวกเราเลยครับผม
ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม
พูดไปนี่ไม่อายไม่อายเลยเหรอ
ครับผม มันถ้าไม่ถ้าเราไม่ได้ยิ้มมันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ฮะนี่ เราพยายามยิ้มอย่างนี้
เออ
ครับผม
แหมชอบแบบดูถูกตัวเองอะ จำความรู้สึกของวันที่ซิงเกิลแรกเราออกอากาศได้ปะคะ
อืม
ตอนนั้น
จำได้ครับ
เออเออ
ตอนนั้น
ตอนนั้นอะไร
คลื่นแซด
อุ๊ยตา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 ย
เออ
คลื่น
ตายตายตาย
คลื่นแซด
แซดครับ
เออแปดสิบแปดจุดห้า
จำจำได้ไหมครับว่าเคยเป็นดีเจคลื่นแซด
จำได้
อ่า ตอนนั้นวัยรุ่นนะฮะตอนนั้นน่ะ
ยังไงยังไงเออแล้วยังไงความรู้สึกเราอะความรู้สึกเรา
ผมได้ยินเพลงครั้งแรกครับ
ค่ะ
แถวสะพานควายฮะ
เฮ้ยจะไปไปอยู่ตรง
ครับ
ทำไมเออทำไมไปทำ
นั้นล่ะ
ไปทำอะไรครับ
อะไรแถวนั้นน่ะ
ขับรถกลับบ้านขับรถกลับบ้าน
อ๋อ
อ๋อ
เออเออเออ
แต่ว่า
ใกล้ๆ
แล้วไงต่อ
ตอนนั้นบ้านพี่
มา
ใกล้
อยู่สะพานควายไง
บริษัทนี่แหละมามาบริษัทนี่แหละ
ค่ะ
ๆอ่า
แล้วขับรถ แล้วเขาแบบเปิดคลื่นแซด
ฮะ
เออ
เขาบอกเขาแนะนำเนี่ยพูดอย่างนี้เลย
ฮะ
เออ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 
อย่างที่แนะ แนะนำสามหนุ่มบอยแบนด์
อันนี
ครับ
้
หน้าใหม่
ครับ
เออ
หน้าหล่อ
เออ
เออ
เสียงเพราะ
อ่าฮะ
เออ
แล้วก็เปิดต่อหน้าฉันเธอ
อ่า
ตกใจคนลุกใช่ไหม
ขนลุกครับ
อ่าฮะ
ใช่ฮะ
ทำไมปวดท้องยังไง
แอร์เย็นใช่ไหมครับ
รถติดด้วยตอนนั้นแถว
ไม่เกี่ยวไม่
เป็นไง
สะพานควาย
เกี่ยว
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นเนาะอืมค่ะแล้วแดนน่ะ
ตื่นเต้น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 มากครับตื่นเต้นจริง
ผมอะครับ
ค่ะ
ผมอะอยู่อยู่ที่สนามฟุตบอลน่ะ
เออ
แล้วแถวนั้นนะฮะแล้วมันมีโรงอาหารอยู่ผมเรียนบดินทร์นะฮะบดินทร์เดชา
ค่ะ ค่ะ อ่าอ่าเออ
ครับ
โรงเรียนเดียวกันนี้
อ้าวจับมือฮะ
อ่าสวัสดีครับ
เ
เออ
ผม
ออ
เฮ้ยจะไม่ได้จับมืออีกแล้ว
อ่านี่จับมือผู้ชายบ้างเมื่อกี้จับมือผู้หญิงไปแล้ว
โอ้อะไรวะเนี่ย
ทำไมอะถ้าจับมือทำไมต้องมีรอยจับมือ
พี่
เออ
ด้วยเหรอ
แนนเรียนโรงเรียนอะไรฮะ
เออคงอยู่กับพี่ไม่ได้พี่อยู่หญิงล้วนลูก เบญจมะ อ่ะต่อต่อต่อแล้วไงคะ
โอ้
พลาดเลย
แล้วก็จะมีแบบเพื่อนๆนะฮะวิ่งมาเรียกบอกว่าเฮ้ยนั่นเรานี่หว่าอย่างเงี้ยเออเราก็เตะบอลอยู่
อ่า
อืมอืมอืม
ครับเขาเขาก็เราก็ไม่ได้สนใจอะไร
เออ ค่ะ
แต่ยิ้มยิ้มย่อง
แต่ว่า พอพอหันไปอีกทีจะเห็นแบบเด็กๆแบบมหนึ่งมสองอะ
ค่ะ เออ
อ่า
ครับรอ
เออ
ฮะฮะ
อยู่แบบข้างสนามฟุตบอลอะไรเงี้ย
เออ เออ
ไม่ไม่เขาก็รอกินข้าวในโรงอาหารแล้วแต่ว่า
ไม่ต้องพูดก็ได้
เอา เอาพี่ครับพี่แดนพี่ปูมาซะดีนะฮะ
เออ
รอเรา
ครับผม
เราก็เลยอ๋อแล้ว
เออ มันโอเคมันดังอะไรเงี้ย
แล้วเราก็เลยต้องแจกลายเซ็นครับเพราะว่าขอลายเซ็น
โอ
อ๋อ
แต่ว่ายังไม่มีลายเซ็นครับ
้
อ๋อ
อ้าว
คือผมสงสารคนได้ลายเซ็นผมยุคแรกมากเลยครับ
อ๋ออ๋อ
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
มันไม่มีมันเป็นอะไรก็ไม่รู้เลยครับ
ไม่เป็นไรสิ
แล้วพี่เซ็นพี่เขียนเป็นชื่อธรรมดาหรือว่าพี่เซ็นนะ
ผมเป็นเหมือนตัวบรรจงอะคัดแบบเนื้อ
เขียนชื่อ
ก็คือเขียนชื่อลงไป
วรเวชดานุวงศ์ครับ
ตาย
ครับผม
หัวเหลี่ยมมากเลยครับ
ตาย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 
ครับผม
ยังปรับตัวไม่ทันกับความแบบความดังที่มันเข้ามาแต่ดังมากนะ
อืม ครับ อืม
ดังจนแบบตัวเองตกใจมาพี่ถามนิดนึง
ตกใจตอนนั้นที่เราตกใจกันน่ะ
งงคงงงนิดนึงอะครับว่าแบบเฮ้ย
เออ เออ อืม
ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยฮะบางทีแบบงงงงฮะ
ใช่
ไม่ได้ยังงงอยู่
ไปไป
งงอันนี้ก็งง
มองหน้ากันเองแล้วดูงงทั้งคู่
อันนี้งงงง
ไปไหนต้องมีบอดี้การ์ดเดินคนเดียวไม่ได้เออ
เออ
แก้ข่าวเลยครับจริงๆ
ครับอย่าง อย่างแดน
ทำไมอ่ะ
ไม่มีเลยไม่ไม่มีจริงๆคือ
ไม่มีเหรอ
ครับ
คือที่ผ่านมาน่ะ
ก็คือถ้าเผื่อไม่มีเรื่องกับใครนี่ไม่ไม่พกไป
เราก็ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่เคยมีเรื่องกับใคร
เราไม่มีเรื่องกับใครครับพวกเราเป็นมิตรฮะ
จริงครับไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แต่คือว่าที่ตอนนั้นเห็นเหมือนกับแบบมีคนมาคอยกันนู่นกันเนี่ยมันจะเป็นงานทั้งนั้นไงฮะคือช่วงนั้นน่ะทำงานทุกวันครับ
เออเออเออ อ๋อ ค่ะ
ครับ
เพราะช่วงนั้นน่ะแบบขาขึ้นไง
อืม
ขาขึ้นมาเลยเหรอ
ใช่คือตอน
เล่นบอลเยอะอะเด็
<laughs> คือตอนนั้นน่ะทำงานตลอดครับ แล้วคนก็จะเห็นแล้วจะชอบมีคนแซวว่าแบบเฮ้ย
ค่ะ เออ
D2B ต้องมีแบบบอดี้การ์ดติดตามตัวไปด้วยเหรอไป
อืม
อ่าอ่า
เดินห้างไปเดินอะไรอย่างเงี้ยครับไปร้านอาหารเงี้ยแต่จริงๆนั้นอยู่ระหว่างการทำงานหมดเลยฮะ
อืม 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 อ๋
อ๋
ครับแต่ตอน
อ
อ
นี้เดินสบายตัวปิวเลย ครับ
คือสมัยนั้นคือเป็นทีมงานมาดูแลนั่นเองเออ
เออ
แม่
แหม
แม่เล่นตัวเองไม่เจ็บนะฮะ
เออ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 นี่
ถามเข้าหัวข้อเราดีกว่านะครับว่าถ้าพูดถึง
เออ
D2B นะครับคุณคิดถึงอะไรเป็นสิ่งแรกฮะ
ค่ะ อืม พี่จะนึกถึงสามคนผู้ชายสามคนที่ทำงานทุกวันทำงานตลอดเวลา
อืม อืม
มีคอนเสิร์ตมีละคร
ครับ
มีหนังถ่ายแบบคือแบบ
อืม
ถ้าถ้าในมุมพี่ที่พี่เจอนะแทบไม่มีเวลาพักผ่อนอ่ะเ
ครับ อ่าและ
แต่จริงๆเกือบทุก
ออ
คุณผู้ฟังนะฮะ
งานที่ไปก็จะเจอพี่แนนนะครับ
เออ
พอๆกันนี่นี่เขาวิ่งเขาเขาวิ่งส้นรองเท้าหลุดมาแล้วนะฮะ
เดี๋ยวพูดจริง
เหมือนกับโตมาด้วยกันนะฮะ
ครับ ประมาณเจ็ดงานที่ผมเห็น
แรงอ่ะส่งมาเดี๋ยวมาคุยกันต่อชั่วโมงหน้า
ครับ นี่เปลี่ยนเรื่องเลย
ฟังข่าวแป๊บหนึ่งนะคะ
โอเคครับ
ครับ
กลับมาอย่างรวดเร็วค่ะพร้อมความคิดถึงค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยมีแต่คนคิดถึง D2B นะคะ วันนี้เราก็เลยจะได้พูดคุยกับน้องเต็มๆก่อน เนื่องจากว่าภารกิจใหญ่มากวันนี้ทั้งวันเลยใช่ไหมคะ
อืม
วันนี้ก็ตั้งแต่เช้านะครับ
ครับ
ก็อยู่ช่องสองช่องแปด
เออ อืม
ยู Channel
You Channel
อ่า
นะครับผม
วนเวียนอยู่แถวนี้
แถวๆนี้ครับแถวๆนี้แถวๆนี้
และสิ้นยังไม่เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ
อืม
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปซ้อมร้องเพลงต่อ
ครับ
สุดยอดนะฮะ
เอ อ
เรียกว่าเต็มที่มาก
ทำไมต้องทำเสียงงั้น
แดนตลกอ่ะ
เป็นคนตลกมากครับจริง
อยาก อยากให้เห็นหน้าพี่แดนเมื่อกี้มาก
ดูกันด้วยเหรอ
เออเมื่อกี้เราทิ้งท้ายเอาไว้ถึงการเปิดตัวด้วยเพลงนี้ในอัลบั้ม D2B แต่หลังจากนั้นเนี่ย คืองานต่อเนื่องตลอดเลยนะ
อืม
ๆครับ
ในช่วงแบบปีแรก ๆ ที่เราเป็น D2B นี่เราออกอัลบั้มเยอะมากทำทุกอย่างจำจำได้ไหมทำอะไรบ้างอะ
โอ้ทำทุกอย่างจริงๆอย่างที่พี่แนนบอกครับ
เนอะ
ก็
อืม
คือขึ้นเครื่องบินเนี่ยได้ขึ้นแน่ดีใจที่ได้ขึ้นเครื่องบินแล้วนั่นนั่นนั่นคือตอบโจทย์ผมละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ขึ้นเครื่องบินเลย
แดนตลกอ่ะ
ต้องตอบโจทย์
แต่จริงๆเราขึ้นเครื่องบินพร้อมกันนะพี่
ขึ้นครั้งแรกอะเหรอ
ก็ ขึ้นครั้งแรกตอนเป็น
ครั้งแรกด้วยกันฮะ
D2B เหมือนกัน
จริงเหรอ
จริงป่ะครับ
มีบิ๊กคนเดียวครับได้ได้ขึ้นเครื่องบิน
เคยขึ้นมาก่อนแล้ว
เคยขึ้นมา
แต่
อะเหรอ
ก่อนแล้ว
แต่ว่าพี่บีก็ขึ้นตอนแบบตัวเล็กๆอ่ะซึ่งเขาจำ
ตอนเด็กมากใช่
เออ
ความไม่ได้หรอกผมเชื่ออย่างนั้น
เหรอ
ครับ
ใช่ฮะ
คือนั่นเป็นประสบการณ์ที่แบบ
นั่นคือที่สุดแล้วหลังจากนั้นคือโบนัสผมแล้วครับ
เดี๋ยวนะแค่นี้เองเหรอ
เออ
ตอบโจทย์ผมการเป็นศิลปิน
จำได้แบบว่าเราบินไปไหน
คืออยากขึ้นเครื่องบินฟรี
เออ
ยะลาปะยะลา
บินไปไหน
ยะลา
ปะ
จำได้ว่า
ยะลายะลายะลา
ยะลายะลา
เก่งอ่ะนี่คือขึ้นเครื่องบินครั้งแรกใน
ยะลา ครั้งแรกครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ชีวิต แต่ขึ้นรถตู้
ตื่นเต้นมากมีปัญหากับเข็มขัดไอ้นั่นมากเลย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันยากอะ
เพราะว่ามันแบบมันไม่ไม่เคยใช้มาก่อน
ใช่ไหม
แล้วพี่
เข็มขัด
ใช่
เปิดประตูเข้าห้องน้ำได้ไหมฮะ
ไม่เคย แล้วเดี๋ยวเราคุยเรื่องคอน
เอออันนั้นก็ยาก
คอนเสิร์ตกันไหมเรามาคุยเครื่อง
เออ
เออเออ
ค่ะ
บินเครื่องบินอะไรเนี่ย
เออทำไมไม่คุยเรื่องคอนเสิร์ต
เออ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 
เมื่อกี้บอกว่าได้
ล่ะครับ
เวลายังมีน้อยๆอยู่
ทำเออ ทำหลายๆอย่างมากหนึ่งในนั้นคือขึ้นเครื่องบิน
ทำทั้งหมดเลยปีนเขาไอ้ขี่ขี่ม้าเจ็ต
ปีนเขาไม่ไป
เอาเรื่องงาน
สกี
ขี่น้ำขี่ม้าด้วยเหรอ
เซ่
มีขี่ม้าแคะที่หัวหิน
ครับ
แล้วก็
ตลกว่ะ
<laughs> อ้าวก็จะบอกว่าอะไร
เหมือนเขามาลำลึกความหลังกันอยู่อะ
เจ๊อยากให้พูดถึงเรื่องงานเออเออเออ
อ่าอย่างนี้คือปกติแล้วเนี่ยก็สำหรับปีแรกๆของ ดี ทู บีก็เป็นจะเป็นงานโปรโมท
ค่ะ
ครับ
แล้วก็เป็น
ครับ
อืม
คอนเสิร์ต
เออเออ
ที่ที่ต่างจังหวัดซะเป็นส่วนใหญ่นะครับผมก็ก็ได้เดินทางค่อนข้างเยอะฮะได้ได้นอนหลายโรงแรมครับ
ค่ะ อืม
ครับ
อืม
แล้วก็
แต่ไม่ได้เที่ยวในจังหวัดนั้นเลยครับคือเรามาเราเราชอบเล่นเกมทายกันอะ
ไม่ค่อยไม่ได้เที่ยว ไปนอนมาทั่วแล้ว อ่าใช่
ทายว่า
ว่า
อ่าอ่า
พี่พี่ว่าเรามาจังหวัดนี้ได้
เออเออ
เคยมาจังหวัดนี้หรือยัง
เออ
เราก็จะเดินดูห้องก่อน
<laughs> เมื่อกี้ไปซ้ำแล้วลืม
ฮะ อันนี้ยังอันนี้ยัง
เออเออเออ
จำได้ว่าวอลเปเปอร์ไม่ใช่แบบนี้
ใช่
เออ
<laughs> แต่ไม่ได้จำที่แลนด์มาร์คของเขาไง
เออเออ
มาจำที่
แล้ว
ห้อง
วอลเปเปอร์ประตู
แล้ว
โรงแรม
เราเราจะลุ้นอีกอย่างด้วย
เตียง
คือ
ก็คือกะเพราไก่ไข่ดาวที่นี่อร่อย
อร่อย
อร่อยหรือ
ไหม
ไหม
เปล่า
ชีวิตศิลปินเนอะเรากินแต่อย่างนั้นเรากินแต่อย่างนั้นสั่งจากโรงแรมมากินบน
อาหารกล่อง
ใช่
ห้องอ่ะ
เมนูเดิมๆครับ
เออ
แค่นั้นเองเออแต่ก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยคอนเสิร์ตโปรโมท
อ่า
อืม
ถ่ายหนังถ่ายละครถ่ายโฆษณา
ใช่
แล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่ในลูปชีวิตของเราใช่ไหม
อือฮึ
ไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยจนถึงแม้ว่าระยะเวลาจะผ่านไปเออแต่วันนี้
ครับ
D2B และอารมณ์เหล่านั้นมันจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่ก็คล้ายๆอารมณ์โปรโมทอัลบั้มเหมือนกันว่ามา
ใช่ใช่
กับ
อืม
ใช่
การโปรโมทคอนเสิร์ตอ่ะ
วันนี้มีคนถามว่ารู้สึกไงรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ออกอัลบั้มใหม่อีกทีนะฮะเพราะว่าเราไปรายการเรามาสัมภาษณ์เราไปเรียนร้องเพลงแล้วคือเราทำอะไรที่แบบว่าเราทำในอัลบั้มชุดแรกอ่ะ
อืม เนอะเออ เออ
ฮะ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งมันเราก็เห็นหน้าเนี่ย
นั่นนี่อีกแล้วต้องเจอกันทุกวันอีกแล้ว
ดูดูดูเขารักกันเลยเลยอ่ะ
คือ ถ้าสมมุติไปดูใน ไอ จี นะฮะ ไอจี
ค่ะ
ของพวกเราเนี่ยก็จะ
เออเออ
โอ้ทำไมต้องถ่ายกับคนนี้อีกแล้วอ่ะ
เออ
คือเจอกันอย่างเงี้ยคือมันแบบ
อ้าว
มันเป็นช่วงที่กลายมีไอจีผมมีแต่รูปพี่บีมอะครับ
ครับ
เออ
ครับ
ใช่
ผมรู้สึกดีมากฮะ
ครับ
ผมว่าสองคนนี้ถ่ายรูปด้วยกันเป็นหมื่นรูปเลยละมั้งใช่ไหม
ผมพยายาม
เออ
คือผมพยายามแก้ตัวหลายทีกับ
ว่า
ครับ
กับใน ไอ จี หรือทาง Facebook ว่าแบบอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
ค่ะ
ใช่
คือ
ผมไปดูเลยฮะเราแท็กจริงๆ
คือมัน
เออ
ว่าเออ
ไม่มีอะไรให้ถ่ายจริงๆอะครับ
ลงรูปคู่อีกแล้ว คือเจอกันทุกวันจริงๆ
จริง
เออ
จริงๆครับ
ถ่ายเซลฟี่แต่อย่างนี้ก็ติดอยู่ข้างหลัง
ขอโทษไม่ได้ตั้งใจมันจำเป็นมันจำเป็น
เออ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 แต่ก็อารมณ์แบบนั้นว่ากลับมา
เออ
ครับ
เนอะแบบมันค่อยๆบิวขึ้นมา
ใช่ใช่
ครับ
แต่จริงๆพี่ว่าอารมณ์เหล่านั้นเนี่ยมันกลับมาตั้งแต่วันแถลงข่าวแล้วว่า
อ่า
อืม
คนที่เป็นแฟนคลับ D2B วันนั้นไปพี่ยังตกใจเลยนะ
ครับ
ครับ
อืม
คือทำงานไม่ได้อ่ะ
อืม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 
คือเขาทั้งกรี๊ดทั้งร้องเพลงทั้งร้องไห้ป้ายไฟมาอะไรมาแบบทำ
อืม แต่ดีใจครับที่วันนั้นพิธีกรคือพี่แนนครับ
อืม ทำไมอ่ะ
เขาเพราะว่าอยู่ด้วยกันมา <laughs> สามปี
ใช่
<laughs> ผมชอบช็อตเนี้ย
เออ
แต่พี่แนนนี่อยู่อยู่ก่อนอีกนะ
เหมือนโตมาด้วยกัน
อยู่ก่อนเราอีกเหรอ
อยู่ก่อนเรานะอยู่ก่อนเรา
มาก่อนมาก่อน
มากกว่าสิบสามปีอีกเหรอ
ตั้งแต่ผมประกวดร้องเพลง
มี
My God
อะ
ใช่ใช่
ต้องประกวดร้องเพลงอะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่
โหตอนนั้นพี่ยังเป็นวุ้นอยู่เลย
จริง
สตาร์ชาเลนจ์ป่ะเออ
ชาลาชาเลนจ์ยังจำได้เลยพิธีกรคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ
เอ้ยได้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 อย่ามา
เออ แล้วตอนเนี้ยครับ
หน้าแก่
ยังน่ารักอยู่
อ่
เลย
เขายังแอบกระซิบผมอยู่เลย
า
ใช
ว่าพี่แนนน่า
ว่า
่
รัก
เอ้ย
อ่า
ชอบสีผมควันบุหรี่แบบเนี้ย
นะแต่ผมอยากบอกว่าเขาก็พูดกับผู้หญิงทุกคนนะฮะ
เออ
เอาเอาปิดไมค์ไปคุยกันเลยไหมฮะเนี่ย
อ๋อล้อเล่นนะ
นี่แนนซี่นะ ไม่ใช่แพดดี้
อ่า อ๋อ
เอ้ย
นั่นไง
โอ้ยจังหวะได้ด้วย
อย่าให้แซวคนนี้นะ
นะครับอย่าพูดเลยฮะ
เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เป็นเรื่องครับ
อ่ะเรามาพูดถึงคอนเสิร์ตที่กลับมาพร้อมความคิดถึงกันบ้าง
อืม
คิดถึง D2B Live Concert สองพันสิบสี่
ครับ
คือจริงๆเนี่ยเราได้ยินข่าวว่าแฟนๆเนี่ยเขาเรียกร้องนะ บางคนทวิตเตอร์หาคุณสุรชัยหรือเฮียฮ้องของเรานะ
เหรอครับ
จำได้ไหมว่าเขา
อืม
reunion กันเยอะแยะ แรปเตอร์ก็มา
อืม
ลิปออย เจมหรือแม้แต่ RS เอง
อ๋อ
แต่ D2B อ่ะไม่ได้มาไง
จริง
ครับ
คนก็ไปเรียกร้องอ่ะ ตอนนั้นเราแบบ
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
คือผมว่าไอในช่วงวีคแรกที่มันเริ่มมีการเรียกร้องก็เราสองคนนี่แหละฮะไปปั่นเองก่อน
โอ้
ฮะ
ไปปั่นเองก่อน
อ๋อทวิตหาเฮียเหรอ
เดี๋ยว
ผมจำได้ผมเป็นน้องฝนกับน้องหวานอันนี้เป็นอะไรสักอย่าง
ครับ กิกกี้
กิกกี้
กี้อ่ะ บีมคะ ถูกต้อง
กิกกี้ฮะนี่คือชื่อแรกที่เขาคิดมาในช่วงวินาทีที่ตกใจ
กิกกี้
กิกกี้ต้องเป็นใครสักคนในช่วงชีวิตหนึ่งของเขาฮะ
กวี
กิกกี้
แล้วเป็นไม่ใช่ชื่อโหลด้วยนะเป็นชื่อเฉพาะด้วยอะ
ชื่อเฉพาะจริง
ชื่อไม่ basic
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝนหวานอ้อย
กิกกี้ว่ะเออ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 
กิกกี้
ก็
แต่คอนเสิร์ตสนุกรับรอง
เอ้ย กระชากกันฟิวขาดเลยทีเดียว
โอ้ย
ครับ
ฮะ
ถึงไหนแล้วนะฮะ
กิกกี้
นี่แหละ
อ๋อเรียกร้องกับเฮีย
ใช่เลยร้องกับเฮีย
อ๋อครับ ดีใจครับ
พอได้มีจริงๆรู้สึกยังไง
มันพูดไม่ถูกจริงๆครับวันวันที่ได้รู้ว่าตกลงมีแน่ๆหลังจากที่แบบว่าเงื้อมานานนะฮะจริงๆ
ค่ะ อืม อืม
เอ่อพวกเรากับกับทางทาง RS เองอ่ะก็คุยกันมานานแล้วครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางทีมันติดปัญหาเรื่องเงื่อนไขเวลาแดนอาจจะติดงานด้วยผมผมติดถ่ายละครนู่นนี่นั่น
อืม
ครับผม
นะครับผมพอมาเหมือนเมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับผมเป็นช่วงปลายปลายปีก็คิดว่าเอ๊ะปีนี้น่าน่าจะทำได้นะครับผมก็ติดปัญหาเรื่องแบบการเมืองอะไรนี่ตอนนั้นมีเรื่องยุ่งวุ่นวายในในสังคมเราอะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็เคลียร์แล้วผมว่าปีนี้ก็เป็นปีที่เหมาะสมเลขสวยด้วยฮะสิบ
อืม อืม ค่ะ ลงตัว เออ
อืมสิบสาม
สามปี
นี
ปีนี
ดีใจครับ
่
่
ดีใจที่ได้เจอแฟนๆ D2B อีกได้
ค่ะ
ครับ
ดีใจที่ได้ร้องเพลงของ D2B อีกดีใจที่ได้ร่วมงานกับพี่บีมอีกได้ร้องเพลงด้วยกันเวที
ครับ
ครับ
อืมอืมอืม
เดียวกัน ดีมีความสุขครับ
นะฮะ พูดถึงสิบสามปีและคิดถึงเลขสาม
ค่ะ ค่ะ
ในคอนเสิร์ตครั้งนี้ครับเราจะเห็นครบทั้งสามคนเลยไหมครับ
อืม
อืม
ก็จะได้เห็นครับ
นี
แต่ว่าจะได้เห็นแบ่บไหนเท่านั้นเองครับ เพราะว่า D2B ก็คือ Big Dan Beam เพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อใช้คำว่า
อื ม
D2B เราจะได้อยู่ด้วยกันได้ร่วมร้องเพลงไปด้วยกันกับ D2B ครับ
ครับ
อืม พอพูดถึงบิ๊กทุกคนชอบดึงไปเศร้า แต่พี่ไม่อยากดึงไปเศร้าเลยอะ
ไม่อย่าเศร้าครับไม่เศร้า
จริงเพราะเราคิดถึง
ก็ไม่เฮฮากันดีกว่าครับ
เฮฮาเลยฮะตบมือเลยฮะ
บิ๊กอะเราจะ <laughs> ไม่ได้ขนาดนั้น
อ๋อไม่ไม่ขนาดนั้น
แต่เราจะรู้สึกว่าเราคิดถึงแบบเด็กคิวเข้มๆคนหนึ่งที่แบบเนอะขี้แกล้งเออคิดถึงคิดถึงเขาเนอะพอพูดถึงคิดถึง
ยิ้มง่ายหัวเราะเก่ง ครับ
D2B ก็คิดถึงบิ๊กอะ
เพราะจริงๆแล้วประสบการณ์ของพวกเรากับบิ๊กก็คือเป็นประสบการณ์ดีๆนะครับผมเป็นเป็นเสียงหัวเราะซะมากกว่า
เนอะอืม
ครับ
นะฮะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันนะครับ
ค่ะ เออ เวลาขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ยบิ๊กเขาเป็นยังไงเขาแบบจะตื่นเต้น
เขาจะตื่นเต้น
เนอะ
บิ๊กเขาจะตื่นเต้นมากนะ
เออ
เออ
แล้วเขาจะแบบ
แล้วเขาแล้วเขาจะตั้งใจกับทุกอย่างงานทุกอย่างที่ทำนี่เขา
ค่ะ
ใช่
เขาต้องรู้รายละเอียดก่อนทั้งหมดนะครับก่อน
เหรอ ยังไงยังไงเขาเขาไปถามว่ายังไงบ้าง
คือ คือเขามีความตื่นเต้นอย่างที่บอกแล้วแล้วมันจะทำให้แบบเขาเขาต้องรู้ทุกเรื่องอย่างเพลงนี้เป็นเป็นยังไงยังไงยังไงอันนี้แล้วออกโชว์มาเป็นยังไงยังไงคือเขาจะเป็นคนที่แบบพุ่งไปก่อนคนแรก
อืมอืม alert อ่า อ่า เออเออ
ครับ
เอออืม
ครับผมหรือแม้แต่รางวัลต่างๆที่พวกเราได้มาในช่วงเป็น
ค่ะ
D2B เนี่ย
อยู่บ้านเขาครับ
<laughs>
รางวัลเดียวเท่านั้น ไปงานแต่ละงานให้อันเดียว D2B มีสามคน
เออเออเออมีสามคน
เออ
ไม่ให้มาหนึ่งอัน
ฮะแล้วบิ๊กบิ๊กก็จะบอกว่าไม่มีใครเอานะ
แต่บิ๊ก บิ๊กเก็บ เออเออ
เดี๋ยวบิ๊กเอากลับบ้าน
ใส่ตะกร้าของใช่ไหม
แล้วใส่เสื้อเลยครับ
ใส่เสื้อเลย
คือทุกรางวัลไปอยู่ที่บ้าน
นะ
เดินพุงพุงป่องไปเลยครับ
บิ๊ก
จริงฮะ
เออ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 
เออเออตลกดีเนอะเออนี่แหละอารมณ์แบบนี้แหละพี่เชื่อว่าเดี๋ยวพอขึ้นไปบนเวทีอารมณ์แบบนี้ของพวกเราบนเวทีที่จะส่งไปมันก็จะกลับมา
ดีฮะดีฮะน่ารักครับ อืม ได้ครับ
อืม
เราถามในตัวแดนกับบีมบ้างดีกว่าว่าพูดถึงคำว่า
ครับ
D2B เนี่ยเราคิดถึงอะไร
อืม
นี่คนฟังส่งมาเยอะมากวันนี้
อย่างเช่นเขาบอกว่าไงฮะ
อย่างเช่นมีคนนึกถึงเพลงนี้ค่ะนี่ที่ดูว่าผมหญิงที่จริงนะผมอาย
อ่า
อ่า
นึกถึงว่าเออตอนเรียนมต้นบ้า D2B มาก
อื
นะครับตอนนี้อย่าบอ
อืม
ม
กว่าเรียนจบแล้วนะฮะ
พี่ว่าน่าจะมีลูกแล้วล่ะ
เออมีสิทธิ์
ฮะ
ลูกสาว
ใช่
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เออคิดถึงท่าเต้นซ่าแบบสั่นๆนึกแล้วขำดีค่ะ
อ่าหรือว่าบางคนนะคิดถึงมิตรภาพที่ทั้งสามคนมีให้กันนะฮะอีกคนนึงก็นึกถึงกลุ่มบอยแบนด์อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ
อืม
อืม
ค่ะ
ครับอื ม
คิดถึงดาวบอยบัวครับตอนเรียนที่เดียวกันอาจารย์ก็เรียก D2B เหมือนกัน
อ๋อดาวบอยบัวไงเพื่อนกับกิกกี้ไง
<laughs> มีเหมือนกันเออ กิกกี้กลับมา
เดียวกัน
พี่กี้ยังไม่กลับบ้านเห
กิก
เอ้ย
รอ
กี้กลับมา
ยังยังอยู่เขา
ใคร
อ๋อ
ฟังอยู่
เออ
ใครคือกิกกี้ผมอยากรู้นะ
ฟังอยู่
ใช่แต่ส่วนใหญ่จะคิดถึงว่าคิดถึงพี่บิ๊กพี่แดนพี่บีมนี่ยังคง
อืม
เออ
อยู่ในความทรงจำเสมอคิดถึงพี่บิ๊กตอนร้องเพลงคนใจอ่อนอ่อนใจสมัยป
ดีครับ
สี่อุยตะ
อ
โอ้
ปืสี่
ม
ฮะปสี่ก็บวกไปสิบสามฮะ
อ่ะ
ตอนนี้น่าประมาณยี่สิบสอง
เออ เออ
อ่า
อ่ะอ่ะแดนกับแดนกับบีมคิดถึงอะไร
จริงๆก็ต้องคิดถึงพวกเราสามคนนะฮะเวลาอยู่ด้วยกันเพราะว่า
ค่ะ
D2B เองก็มาจากชื่อของพวกเราสามคนอยู่แล้วนะ
ครับ
อืม
ครับผมแล้วก็มันเป็นความสนุกสนานที่พวกเราอยู่ด้วยกันมันเป็นประสบการณ์ต่างๆที่พวกเราใช้ร่วมกันในระยะเวลาจริงๆ D2B ไม่ได้นานเลยนะที่เราอยู่ด้วยกันจริงๆประมาณสองปี
สองอัลบั้มเองครับ
ค่ะ
สอง สองปีกว่าสองปี
สองปี
อืม
กว่าเองนะครับก็แต่ว่ามันเป็นมันเป็นช่วงเข้มข้นมากเรารู้สึกว่าเวลาของเรายาวนานมากจริงๆอ่ะ
แต่ว่ามันมี เพราะว่าเพราะว่ามันมีก่อนหน้านั้นไงพี่
อืม
ใช่
ค่ะ
มันกว่าที่จะเป็น
ใช่
D2B เนี่ยครับ
ฮะ
โอ้โห มันไม่ได้ง่ายทุกคน
อืม
อ่า
คิดนะครับคือมีศิลปินมาอยู่ในใน
อืม
ในคอกอ๋อไม่ใช่
ห้องเดียวกับเรา <laughs> เยอะมากครับ
ในห้องเรียน ห้องเรียน
เออ
แล้วก็ทั้งมาก่อนและมาหลังเราอะครับแต่ทุกคนก็ทยอยได้ออกอัลบั้มกันหมด
อ่า
อ่า
นะฮะ
เออ
ครับ
แล้วก็เหลือเรานั่งมองหน้า
เออ
ใช่
กันสามคนเอาไงพี่เรา
แกวแกวเกาขาไป
เราจะแยกย้ายกันไปทำธุรกิจอะไรเช่น
อ่า
เออเออ
อ่า
ขายโมเดลโมเดลไหมเออหรืออะไร
ขายตรง
อ่า
อ่ะ
ฮะอะไรนะ
ดีไหม
ขายโมเดล
ตอนนั้นบีมก็คุยกับกีกี้อยู่ว่าบีมจะสู้หรือจะถอย
กาวกิกี้ครับ
เออพี่
ดี
โอ้ผมให้กำลังใจ
กี้ว่าไง เออกี้กี้
สู้ต่อไปทาเคชิฮะ
เดี๋ยวว่า
แล้วแล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือสุดท้ายแล้วอะภาพที่มันแน่นที่สุดนะครับ คือเวลาอยู่บนคอนเสิร์ตเลยพี่
อืม
ครับ
อืม
ภาพคอนเสิร์ตมันจะพุ่งมาเยอะมากครับแบบ
อืม
เช่นภาพของแฟนเพลงที่
อืม
ร้องเพลงตามเราร้องกรี๊ดเราป้าย
อืม
ป้ายป้ายที่ไม่ใช่เป็นป้ายไฟเป็นป้ายใช้ปากกาเขียนเมื่อก่อนนะนะ
อืม เออ
เออยังไม่มีป้ายไฟ
กระดาษขาวๆอะไรอย่างงี้เนอะ
ป้ายไฟมันมาช่วง
ที่
ชูมานึกว่าไวบอร์ด
ใช่ที่มักจะแบบผิดด้านกลับหัวกลับหาง
เออ
ครับผม
ตลอดนะฮะคราวนี้ช่วยเช็คด้วยนะ
แต่เราก็อยู่ดูอยู่เออ
<laughs> เราต้องชี้บอกอะว่า
เดี๋ยวนี้ป้ายใหญ่ด้วยป้าย
กลับหัวกลับหาง
เออเออเออ
ใหญ่ด้วยฮะกลับลำบาก
เออ
ครับ
เป็นความทรงจำระหว่างเรากับแฟนเพลง
ครับ
ใช่
อืม
ที่มันจะกลับมาอีกครั้งวันที่ สองพฤศจิกายนนี้
สองพฤศจิกายนนี้ครับ
ถูกต้องครับ
นะคะ
อ่ะ
ความพิเศษที่จะเกิดขึ้นบอกหน่อยสิแฟนๆรออยู่ว่าคอนเสิร์ตนี้เราจะได้เห็นอะไรบ้าง
จริงๆเราก็อยากจะบอกให้หมดอะแต่ว่าก็ไปลุ้นวันนั้นน่าจะดีกว่าครับเอาเป็นเอาเป็นว่าจะได้เจอพวกเราสามคนนะครับผมกับเพลงที่คุณอาจจะเคยฟังเคยชื่นชอบเคยมีประสบการณ์ร่วมกับมันเคยมีความสุขร่วมกับมันนะครับผมจะมาร่วมร้องกับพวกเราสามคนในวันที่สองวันนั้นแน่นอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม นี
คือต้องบอกว่าความคิดถึงกลับมาอย่างแน่นอนนะฮะ
่ ค่ะ
และก็อีกแค่ สอง วันเท่านั้นครับ เปิดจำหน่ายบัตรวันแรกด้วยนะฮะสี่ตุลาคมนี้อยากให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยครับ
อืม
ก็เอ่ออยากให้มา ร่วมนึกถึงความทรงจำดีๆเก่าๆในวันนั้นกันนะครับทั้งเอ่อทุกๆคนนะครับแต่ว่าที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ
ครับ
นอกจากในวันนั้นคุณจะได้เอ่อรู้สึกดีๆกับความทรงจำเก่าๆแล้วเนี่ยคุณจะยังได้ร่วมสร้างความทรงจำครั้งใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะได้เกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่ด้วยนะฮะ
ใช่
โ
อืม
ต้องบอกเลยว่าพวก
ก็อยากให้มาลุ้น
ห
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสแบบนี้อีกไหมนะครับผมทางเฮียหรือว่าทาง
ใช่ ใช่ครับ
RS จะให้โอกาสเราอย่างนี้อีกไหม
อืม
ครับ
น้ำตาไหลดีกว่า
นางอ้อนอ่ะเออ
ใช่ ลองเลยโทรหากิกกี้เลย
โอกาสที่ให้เขาบิ้วใหม่
เออ
อะไรเนี่ย
พี่ชอบอ่ะ
ใครวะกิกกี้อ่ะ
เรา
ผมคิดจริงแล้วเนี่ย
เรากลับมาตามหาความทรงจำเก่าๆ พร้อมมาร่วมสร้างความทรงจำใหม่ๆไปด้วยกันกับ
ฮะ อืม
D2B ในวันนั้นพศนี้จะเป็นยังไง โอ้โห
อืม
เขาเรียกว่าเป็นความคิดถึงที่ไม่รู้ลืมและไม่เคยจางหายแน่ๆเนอะ
นะฮะ
อ่ะพวกเราแถวๆนี้นะคะก็เป็นติ่ง D2B ไม่พลาดแน่นอนเดี๋ยวเราไปเจอเจอกันนี่นี่ดูหน้าติ่งนางไม่เคยเข้ามานะ
คือหน้าแต่ละคนคือพร้อมนอนหมดแล้วนะ
นี่แถวหน้า อันนี้
คือไม่ดูมีใครแสดงอาการเป็นติ่งใดๆอย่างใดนะฮะ
ดูไม่ดูไม่ตื่นเต้นอ่ะ
ไม่ตาปลือกันหมดแล้วนะฮะครับผม
ติ่งพวกนี้มันติ่งหมดนะคะก็เดี๋ยวไปเจอเจอ
ครับ
เห็นบอกว่าบัตรวี
จ๋า
ไอ พี นี้ต้องรีบใช่ไหมฮะ มีแค่สี่ร้อย
ใช่สิ
ที่นั่งเท่านั้นนะครับ
เออบอกหน่อยบอกหน่อยสี่พันนี่ได้ทำอะไรบ้างอ่ะ
เออ อืม
สี่พัน ก็จริงๆก็ถือเป็น วี ไอ พี ของเรา
วี
ค่ะ
นะครับผมก็ได้ดังหน้าสุดแน่
พีครับ
เออ
นอนนะครับผมอยู่ใกล้พวกเรามากที่สุดนะฮะแล้วก็มีของเอ่อจะเรียกว่าของชำร่วยดีไหม
ค่ะ พรีเมียม <laughs> ไม่ได้
ของที่
<laughs>
แต่งงาน
ระลึก
อ๋อไม่ใช่งานแต่งงานนะ
เออเออเออ
โอเค
แล้วของ
เป็นของพรีเมียมนะครับเป็นของที่ระลึกสำหรับงาน
ค่ะ
ครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับแล้วก็ที่พิเศษสุดก็คือ
ค่ะ
ถ่ายรูปกับเราบนเวทีเลยนะเวทีคอน่เสิร์ตเลยฮะ
นี ค่ะ
มันเจ๋งมากคือถ้าเป็นผมอะผมก็จะสมมติผมชอบศิลปินคนไหนอะ
เออ เออ
ครับ
คือถ้าถ่ายรูปด้วยกันมันก็ธรรมดานิดนึงอะแต่ถ้าเกิดได้มีโอกาสขึ้นไปอยู่บน
เออ ใช่
ใช่ฮะ
เวทีเนาะ
Impact พี่ทำงานมาสิบกว่าปีพี่ไม่เคยได้ถ่ายรูปบน Impact
มันน่าจะเจ๋ง ครับ
ครับ
อะคิดดูดิ
คือ background ได้ยืนบน
ซื้อพี่แนนก็ซื้อสิครับสี่พัน เอา
<laughs>
ทำไมฟุบแบกครับ
ไม่
ก่อนอะไรได้ขึ้นสลิงคืออะไรอะแดน
ขึ้นสลิง อย่าฟังผมเลยไม่เอาอะ
เวอร์ เออพี่
ครับ
ไม่เอาไปเถอะเอาเดี๋ยวพี่จะโดนตัดตังค์เร็ว
บางทีผมก็งงเหมือนกันนะ
ใช่นี่
ๆก็
เวลาเกินเลยเถิดมากมากอ่ะเดี๋ยวส่งน้องๆไปซ้อมร้องเพลงนะคะซ้อมคอนเสิร์ตแล้วก็ไปเจอเจอกันวันที่
ครับผม ได้ครับครับ
สอง พฤศจิกายนนี้ คิดถึง D2B Live Concert สองพันสิบสี่นะคะ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณน้องแดนน้องบีมากๆเลยนะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
คะผ
ขอบคุณนะ
ครับ
สวัสดี
ครับขอบคุณ
พี่ขอบคุณ
ครับ
ม
ครับขอบคุณ
สวัสดีครับ
ครับขอบคุณฮ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
จะทิ้ง กันได้ไง หากวันไหนสนุกฉันยิ่งสุขโฮ เพื่อนเจ็บฉันก็เจ็บเหมือนกัน